สวัสดีครับ ผมแอมจากช่อง DEKVIDWA ครับ น้องๆรู้หรือไม่ครับ ว่าใบประกอบวิชาชีพของเราหรือว่าใบกบเนี่ยสามารถสร้างรายได้มากกว่าที่เราเห็นนะครับ แต่จะสร้างรายได้อย่างไร ไปชมกันเลยครับ แน่นอนครับเด็กวิศวะเมื่อเรียนจบมาแล้ว ก็ต้องไปประกอบวิชาชีพวิศวกรใช่ไหมครับ แต่การที่เราจะไปประกอบวิชาชีพวิศวกรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั้น เราจำเป็นจะต้องมีใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม เรื่องของการสร้างรายได้ก็เช่นกันครับสำหรับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม สามารถสร้างรายได้ให้เราเพิ่มได้จากรายได้ประจำหรือเงินเดือนของเราได้อีกนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของรายได้นะครับเรามาทำความรู้จักกับสาขาวิชาชีพวิศวกรรมที่จำเป็นจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมกันก่อน ได้แก่วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมเหมืองแร่ วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม และวิศวกรรมเคมี และอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้คืองานวิศวกรรมที่เราทำเนี่ยครับ เขาจะแบ่งงานออกเป็นหกประเภท ดังนี้ หนึ่ง คืองานให้คำปรึกษา งานให้คำปรึกษาคืองานที่เราจะต้องให้ข้อแนะนำ การตรวจวินิจฉัยหรือการตรวจรับรองงานโครงการ แต่งานให้คำปรึกษานั้นจะทำได้เฉพาะผู้ที่มีใบอนุญาตระดับวุฒิวิศวกรเท่านั้นนะครับ <laughs> งงละสิระดับวุฒิวิศวกรคืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มในหัวข้อของระดับของใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับ สอง งานวางโครงการ งานวางโครงการคืองานที่เราจะต้องศึกษาวิเคราะห์หาทางเลือกที่เหมาะสม หรือการวางแผนโครงการที่เราจะทำ สาม งานออกแบบคำนวณ คืองานที่เราต้องใช้หลักวิชาการและความชำนาญ เพื่อให้ได้มาซึ่งรายละเอียดการก่อสร้าง การสร้างการผลิต หรือวางผังโรงงานและเครื่องจักร โดยจะต้องมีรายละเอียดการคำนวณ แสดงเป็นรูปหรือเป็นแบบนะครับ แล้วก็มีข้อกำหนด แล้วก็มีการประมาณการด้วยนะครับ สี่ งานควบคุมการสร้างหรือผลิต งานควบคุมการสร้างหรือผลิตได้แก่การอำนวยการควบคุม หรือการควบคุมเกี่ยวกับการก่อสร้าง การสร้างต่างๆ ที่เกี่ยวกับวิศวกรรม การผลิต การติดตั้ง การซ่อม การดัดแปลง การรื้อถอนงาน หรือการย้ายงานให้เป็นไปตาม ความถูกต้องตามรูปแบบนะครับ และต้องเป็นไปตามข้อกำหนดตามหลักวิศวกรรมด้วย ห้า งานพิจารณาตรวจสอบ งานพิจารณาตรวจสอบได้แก่การค้นคว้า การวิเคราะห์ การทดสอบ การหาข้อมูลและสถิติต่างๆ เพื่อใช้เป็นหลักเกณฑ์ หรือประกอบการตรวจสอบวินิจฉัยต่างๆ และใช้ในการสอบทานงานตรวจวัดต่างๆด้วย และ หก งานอำนวยการใช้ งานอำนวยการใช้ได้แก่การอำนวยการดูแลการใช้การบำรุงรักษาทั้งที่เป็นชิ้นงานหรือระบบ ให้เป็นไปโดยถูกต้องตามรูปแบบและข้อกำหนดตามหลักวิศวกรรมครับ สำหรับระดับของใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม โดยปกติแล้วจะแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับ โดยระดับต้นเลยเมื่อน้องๆเรียนจบมา น้องๆจะต้องสอบขอใบอนุญาตภาคีวิศวกรเป็นระดับแรกก่อน และเมื่อน้องๆได้ประกอบใบวิชาชีพภาคีวิศวกรมาแล้ว น้องๆจะต้องเก็บประสบการณ์จากใบประกอบวิชาชีพภาคีวิศวกร สาม ปีนะครับ น้องๆถึงจะสอบเลื่อนขั้น เป็นใบประกอบวิชาชีพระดับสามัญวิศวกรได้ และเช่นเดียวกัน ถ้าน้องๆต้องการที่จะเลื่อนระดับเป็นวุฒิวิศวกร น้องๆจะต้องเก็บประสบการณ์ในใบประกอบวิชาชีพสามัญวิศวกร ให้ได้ไม่น้อยกว่า ห้า ปี ถึงจะมีสิทธิ์สอบเลื่อนระดับเป็นวุฒิวิศวกร แต่ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น นั่นคือใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมแบบปกติ แต่ยังมีใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมอีกประเภทหนึ่ง นั่นก็คือใบประกอบวิชาชีพระดับภาคีวิศวกรพิเศษนั่นเอง โดยจะมีสองกรณีนะครับที่จะได้ใบประกอบวิชาชีพระดับภาคีวิศวกรพิเศษ นั่นก็คือบุคคลที่ไม่ได้จบวุฒิระดับการศึกษาปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะครับหรือต่ำกว่าเนาะ แต่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ วิชาชีพวิศวกรรม ควบคุมครับกับอีกประเภทหนึ่งก็คือในกรณีที่ เราเป็นวิศวกรแหละแต่ว่าเราทำงานที่ไม่ตรงสาขาแต่มีความเชี่ยวชาญพิเศษในสาขาดังกล่าวเราสามารถที่จะขอยื่น เพื่อขอใบอนุญาตภาคีวิศวกรพิเศษในสาขาที่เรามีความเชี่ยวชาญ ที่ไม่ใช่สาขาที่เราเรียนจบมา ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราเรียนจบวิศวกรรมไฟฟ้ามา แต่ว่าเวลาเราออกมาทำงานเราได้ไปทำงานในสายงานของวิศวกรรมเครื่องกลและเรามีความเชี่ยวชาญพิเศษโดยมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะเราสามารถที่จะไปยื่นขอ ใบอนุญาตที่เป็นภาคีวิศวกรพิเศษ ในสาขาเครื่องกลได้อีกใบนะครับนอกเหนือจาก ใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมไฟฟ้าแบบปกติ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะสามารถถือใบอนุญาตสองใบ ในคนคนเดียวได้เลย และเมื่อเรามีใบอนุญาตสองใบ โอกาสในการหารายได้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นอีก นั่นก็ถือว่าเป็นข้อดี ของการมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมในระดับภาคีวิศวกรพิเศษ ในที่สุดก็มาถึงเรื่องที่พวกเรารอคอยก็คือเรื่องของรายได้นะครับ โดยผมจะแบ่งประเภทรายได้จากใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับ เป็นสองประเภทดังนี้นะครับ ประเภทแรกก็คือรายได้ประจำจากบริษัทต้นสังกัดนะครับ ซึ่งอันนี้จะให้เป็นรายเดือนมาพร้อมกับเงินเดือนนะครับ ส่วนประเภทที่สองก็คือรายได้จากงานไม่ประจำก็คืองานประเภทที่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม เพื่อประกอบการเซ็นรับรองงานต่างๆครับ มาถึงตัวเลขรายได้จากใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม และผมต้องออกตัวไว้ตรงนี้นะครับ ว่าตัวเลขที่ได้มาเนี่ยเป็นตัวเลขจากการสำรวจจากเพื่อนวิศวกรที่ทำงานอยู่ณปัจจุบันนะครับ และเป็นสาขา วิศวกรเครื่องกลและไฟฟ้านะครับ ผมไม่มั่นใจว่าวิศวกรอื่นๆจะประมาณนี้ไหม แต่ว่าน่าจะพอเป็นไกด์ไลน์ได้ครับ สำหรับรายได้ประจำจากบริษัทต้นสังกัด ถ้าเป็นระดับภาคีวิศวกรก็เริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีนะครับจนถึงประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้หมายรวมถึงภาคีพิเศษด้วยนะครับสำหรับสามัญวิศวกร ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน นะครับ ระดับวุฒิวิศวกรก็มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อเดือนแน่นอน แต่ส่วนใหญ่แล้ววุฒิวิศวกรเนี่ย มักจะเป็นตำแหน่งสูงๆในบริษัท หรืออาจจะเป็น เจ้าของบริษัทเลยนะครับ โดยมากตัวเลขรายได้ประจำจากบริษัทต้นสังกัดที่เราจะได้จากใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม จะขึ้นอยู่กับฐานโครงสร้างของบริษัทนั้นๆด้วย ถัดมาก็จะเป็นรายได้จากงานไม่ประจำหรือรายได้จากการเซ็นรับรองงานนะครับ สำหรับภาคีวิศวกร ก็จะ มีประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทต่องานนะครับสำหรับสามัญวิศวกรก็ประมาณ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทต่องาน ส่วนสำหรับวุฒิวิศวกรก็มากกว่า สองหมื่น บาทต่องานแน่นอนนะครับ สำหรับรายได้ในส่วนที่ได้จากงานไม่ประจำเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้นะครับว่า เมื่อทำไประยะหนึ่งเนี่ย ผู้ว่าจ้างของเรา ก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำไปพอกลายเป็นลูกค้าประจำก็จะกลายเป็นการคุยแบบพี่น้องแล้วนะครับคราวนี้เรื่องของตัวเลขเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของความพึงพอใจละก็จะเป็นตัวเลขอะไรก็ขึ้นอยู่กับเราพิจารณาแล้วนะครับขึ้นอยู่กับงานขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับ ถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือสามารถต่อรองได้นั่นเองนะครับ และคงต้องย้ำตัวแดงๆและโตๆนะครับสำหรับรายได้ จากงานไม่ประจำหรือจากงานเซ็นรับรองนะครับก่อนที่น้องๆจะเซ็นรับรองงานใดๆก็ตามนะครับ น้องๆจะต้องตรวจทานทุกครั้งนะครับงานของน้องที่จะเซ็นนะครับว่าเป็นไปตามหลักวิศวกรรมไหมทุกอย่างถูกต้องไหมเพราะว่าเมื่อน้องเซ็นไปแล้วงานพวกนี้จะเป็นความรับผิดชอบของน้องโดยตรงมันก็คืองานของน้องนั่นเอง โดยเฉพาะงานที่หากเกิดความผิดพลาดแล้วมีความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลนะครับยกตัวอย่างเช่นวิศวกรโยธาครับหากไปเซ็นรับรองอาคารไปแล้วอาคารถล่มขึ้นมาเกิดมี ผู้เสียชีวิตอาคารเสียหายทรัพย์สินเสียหาย โทษสูงสุดของน้องคือ โดนยึดใบอนุญาตและติดคุกนะครับต้องย้ำเตือนกันไว้ครับดังคำที่ปีเตอร์ปักเกอร์เขาได้กล่าวไว้นะครับ รายได้ที่ยิ่งใหญ่มากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งเฮ้ยนั่นมันสไปเดอร์แมนมันเป็นพลังไม่ใช่รายได้โอ้ ฮ่าฮ่าก็ยิงมุกนิดนึงครับไม่อยากให้เครียด คือถ้าหากว่าน้องๆตรวจทานนะครับแล้วทุกอย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรมก็ไม่มีอะไรน่ากลัวครับดังนั้นก็เราก็สามารถที่จะใช้ใบประกอบวิชาชีพของเราหารายได้ได้ครับ ในคลิปถัดไปผมจะทำเรื่องอวิธีการสอบขอใบอนุญาตและการสอบเลื่อนชั้นใบอนุญาตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอสอบอนุญาตภาคีวิศวกรนะครับเลื่อนชั้นเป็นสามัญวิศวกรแล้วก็เลื่อนชั้นเป็นวุฒิวิศวกร และที่สำคัญเลยสำหรับน้องๆที่มีใบประกอบวิชาชีพภาคีวิศวกรอยู่แล้วและต้องการที่จะสอบเลื่อนชั้นเป็นสามัญวิศวกร ผมจะเผยเคล็ดลับในการสอบ เลื่อนชั้น ดังนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้จากใบกวนะครับถ้าน้องๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับในช่องทางของ Facebook นะครับส่วนในช่องทางของเอ่อ YouTube นะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสำหรับ ใน อี พี ต่อไปนะครับใน อี พี หน้านะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การ ขอใบอนุญาตแล้วนะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็นใบอนุญาตแต่ละระดับขึ้นไปนะครับซึ่งยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ